และวันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งแบบเจาะลึกกับหนึ่งในโครงการพลังงานที่น่าตื่นเต้นที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ หลายคนเห็นข่าวผู้นำลาวเดินทางไปสิงคโปร์แล้วสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทั้งสองประเทศถึงมาพบกันในระดับสูง และโครงการพลังงานสะอาดที่กำลังผลักดันร่วมกันนี้มีความหมายอย่างไร แต่บนช่องนี้ผมไม่ได้เล่าแค่พาดหัวข่าวผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณเข้าใจแบบละเอียด ทั้งประสิทธิภาพของโครงการผลกระทบด้านราคาและผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจในอนาคตของภูมิภาค นั่งสบายๆแล้วไปพร้อมกันเลยครับ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือลาวพยายามผลักดันตัวเองให้เป็น แบตเตอรี่ของอาเซียน มานานหลายปีประเทศมีศักยภาพด้านพลังงานน้ำขนาดใหญ่ และยังสนใจขยายพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พลังงานน้ำอย่างเดียวก็ไม่เสถียรเสมอไป โดยเฉพาะฤดูแล้งที่ระดับน้ำลดส่วนพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีปัญหาเรื่องการผลิตตอนกลางคืน ดังนั้นลาวต้องการพันธมิตรที่มีเทคโนโลยีทันสมัย เงินลงทุนมั่นคงและพร้อมทำสัญญาระยะยาวขณะที่สิงคโปร์เป็นหนึ่งในศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ต้องใช้พลังงานสูง แต่มีพื้นที่จำกัดและไม่มีแหล่งพลังงานธรรมชาติของตัวเอง จึงต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานเกือบทั้งหมด และกำลังมองหาพลังงานสะอาดที่มั่นคงเพื่ออนาคต เมื่อความต้องการทั้งสองฝ่ายตรงกัน ก็เกิดเป็นความร่วมมือพลังงานครั้งใหญ่ ในการพบปะครั้งนี้ผู้นำลาวไม่ได้พูดคุยแบบกว้างๆ แต่ผลักดันโครงการเฉพาะอย่างชัดเจน นั่นคือโครงการส่งออกพลังงานสะอาดแบบผสมผสานระหว่างพลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ระบบสมาร์ทกริดและแนวทางการส่งไฟฟ้าข้ามประเทศในอนาคต สำหรับสิงคโปร์นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อม แต่เป็นยุทธศาสตร์พลังงานระยะยาว ส่วนลาวก็ได้อัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานและดึงการลงทุนขนาดใหญ่เข้าประเทศ ต่อไปเรามาดูเรื่อง ประสิทธิภาพของโครงการ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญลาวเคยถูกวิจารณ์เรื่องพลังงานน้ำที่ไม่เสถียรในฤดูแล้ง แต่โครงการใหม่นี้ลดปัญหาด้วยระบบไฮบริดที่ผสานพลังน้ำกับพลังงานแสงอาทิตย์ โดยพลังน้ำรับบทเป็นพลังงานพื้นฐานที่เสถียร ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์ช่วยเพิ่มกำลังผลิตช่วงกลางวัน สิงคโปร์ยังนำเทคโนโลยีสมาร์ทกริดและระบบคาดการณ์ล่วงหน้ามาช่วยบริหารพลังงานให้เหมาะสม ผลลัพธ์คือระบบพลังงานที่มั่นคงกว่าเดิม มีความผันผวนน้อยลง และมีโอกาสขัดข้องน้อยลงอย่างมาก ต้องไม่ลืมว่าสิงคโปร์มีมาตรฐานสูงมาก พวกเขาจะไม่ซื้อพลังงานจากใครถ้าไม่ได้ผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยระดับเข้มงวด ลาวจึงต้องอัปเกรดโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ปรับปรุงประสิทธิภาพกังหันติดตั้งระบบตรวจสอบแบบดิจิทัล และร่วมงานกับบริษัทวิศวกรรมระดับโลก ทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้นและสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน ตอนนี้เรามาพูดถึงด้านราคาและต้นทุน ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจราคาไฟฟ้าที่ส่งออกจากลาวไปต่างประเทศเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด เซนต์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำระยะทางส่งและสัญญาแต่ละประเทศส่วนพลังงานแสงอาทิตย์เมื่อสร้างเสร็จแล้วต้นทุนระยะยาวอาจต่ำกว่า สี่ เซนต์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงด้วยซ้ำ แต่ปัญหาคือการส่งไฟฟ้าไปสิงคโปร์ เพราะทั้งสองประเทศไม่ติดกันต้องวิ่งผ่านไทยและมาเลเซียทำให้มีค่าธรรมเนียมและความร่วมมือหลายฝ่าย ซึ่งมีผลต่อต้นทุนสุดท้าย อย่างไรก็ตามสิงคโปร์ยอมจ่ายแพงขึ้นสำหรับพลังงานสะอาดที่เสถียรและระยะยาว เพราะช่วยลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติที่ราคาแกว่งมาก ดังนั้นแม้ต้นทุนรวมอาจอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนต์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง สิงคโปร์ก็ยังคุ้มเพราะก๊าซธรรมชาติในบางปีแพงกว่านี้หลายเท่า ขณะที่ลาวก็ได้รายได้ระยะยาวอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานและเสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ อีกปัจจัยคือ การลงทุน สิงคโปร์เป็นประเทศที่ลงทุนหนักเพื่อความเสถียรในระยะยาว พวกเขาอาจลงทุนตั้งแต่โครงสายส่งในลาว ระบบควบคุมโรงไฟฟ้าไปจนถึงฟาร์มโซลาร์และระบบกักเก็บพลังงาน การลงทุนจากต่างประเทศแบบนี้ทำให้ลาวพัฒนาเร็วขึ้นหลายเท่า จากโครงการที่ต้องรอ สิบถึงสิบห้า ปีอาจเสร็จภายในไม่กี่ปี นอกจากเศรษฐกิจแล้วโครงการนี้ยังมีมิติด้านภูมิรัฐศาสตร์ การที่ลาวร่วมมือใกล้ชิดกับสิงคโปร์ทำให้สถานะในอาเซียนแข็งแกร่งขึ้น สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการเงินส่วนลาวเป็นแหล่งพลังงานทั้งสองฝ่ายจึงพึ่งพาและเสริมกัน ประเทศอื่นในอาเซียนเช่นไทยเวียดนามมาเลเซียกำลังจับตามองเพราะถ้าความร่วมมือนี้สำเร็จก็อาจนำไปสู่ โครงข่ายไฟฟ้าอาเซียนที่เชื่อมทุกประเทศเข้าด้วยกัน เป็นประโยชน์มหาศาลทั้งด้านราคาและความมั่นคงพลังงาน ตอนนี้เรามาดูด้านเทคโนโลยีมากขึ้น หนึ่งในระบบที่สิงคโปร์ต้องการนำมาใช้คือระบบบริหารโหลดพลังงานด้วย เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟในแต่ละชั่วโมงของวันอย่างแม่นยำ เมื่อสิงคโปร์รู้ว่าช่วงไหนใช้ไฟสูง ระบบก็จะสั่งงานโรงไฟฟ้าที่ลาวให้ปรับเพิ่มกำลังผลิตแบบเรียลไทม์ ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีระบบติดตามดวงอาทิตย์ที่ปรับองศาแผงอัตโนมัติ ทำให้ผลิตได้มากขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านสิ่งแวดล้อมโครงการนี้ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนอย่างมาก ทุกหนึ่งเมกะวัตต์ที่ส่งจากลาวไปสิงคโปร์แทนที่พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลได้โดยตรง สำหรับสิงคโปร์นี่คือก้าวสำคัญในการทำตามเป้าหมายลดการปล่อยคาร์บอน ส่วนลาวก็ได้ภาพลักษณ์ประเทศผู้ส่งออกพลังงานสะอาด มาดูผลกระทบต่อประชาชนกันบ้างในลาวโครงการนี้จะสร้างงานจำนวนมาก ตั้งแต่วิศวกรช่างเทคนิคคนงานก่อสร้างผู้เชี่ยวชาญระบบกริดไปจนถึงงานด้านสิ่งแวดล้อมและโลจิสติกส์ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นโรงงานและธุรกิจต่างๆก็มีพลังงานเสถียรมากขึ้นทำให้ขยายตัวได้ง่ายขึ้นคาดว่าโครงการนี้อาจทำให้ จี ดี พี ลาวเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนในสิงคโปร์ประชาชนจะได้ประโยชน์จากราคาไฟที่เสถียรมากขึ้น ไม่ต้องเจอกับความผันผวนรุนแรงจากตลาดก๊าซโลกเหมือนที่ผ่านมา ความร่วมมือนี้ยังบังคับให้ลาวต้องยกระดับมาตรฐานความโปร่งใสตามแบบสิงคโปร์ ทั้งการตรวจสอบสิ่งแวดล้อม การรายงานผล และการบำรุงรักษาซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั่วโลก ในระยะยาวโครงการนี้อาจถูกขยายเป็นหลายเฟส เฟสแรกเน้นพลังน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ เฟสต่อไปคือการอัปเกรดระบบส่งไฟฟ้าผ่านไทยและมาเลเซีย และอาจรวมถึงระบบกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่ เช่นแบตเตอรี่ระดับโรงไฟฟ้าหรือระบบสูบน้ำกลับเขื่อน ซึ่งจะช่วยให้ลาวเก็บพลังงานส่วนเกินไว้ใช้ตอนที่ความต้องการเพิ่มสูงขึ้น ส่วนคำถามที่หลายคนถามว่า โครงการนี้ยั่งยืนในระยะยาวหรือไม่ คำตอบคือใช่ถ้ามีการดูแลจัดการที่ดีพลังน้ำเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มั่นคง เมื่อผสานกับโซลาร์และระบบสมาร์ทกริดทำให้กลายเป็นระบบที่เสถียรและยืดหยุ่นมาก สิงคโปร์เองก็มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาดของอาเซียน หากโครงการนี้สำเร็จรูปแบบเดียวกันอาจขยายไปยังอินโดนีเซีย เวียดนามหรือระบบสายส่งใต้น้ำไปออสเตรเลียในอนาคต สรุปแล้วเมื่อดูทั้งประสิทธิภาพต้นทุนและกลยุทธ์ระยะยาวความร่วมมือด้านพลังงานสะอาดระหว่างลาวและสิงคโปร์ถือเป็นหนึ่งในก้าวที่ฉลาดที่สุดในภูมิภาค การรวมทรัพยากรธรรมชาติของลาวเข้ากับเทคโนโลยีระดับโลกของสิงคโปร์ทำให้ราคาพลังงานเสถียรขึ้นโครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นประชาชนได้ประโยชน์และอาเซียนได้โมเดลความร่วมมือใหม่ และสำหรับผู้ชมที่อยากตามข่าวนี้ต่อ ไม่ต้องห่วงครับผมจะติดตามให้ตลอดเมื่อมีข้อมูลใหม่ตัวเลขการลงทุนเพิ่มเติม หรือเริ่มก่อสร้างเฟสแรกผมจะทำคลิปเจาะลึกให้แบบครบถ้วนเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์แบบละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางของผู้นำลาวไปสิงคโปร์และโครงการพลังงานสะอาดครั้งใหญ่ที่กำลังผลักดันร่วมกัน ถ้าชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกัน และนี่คือ Thai Moto X ที่จะอธิบายข่าวใหญ่ระดับโลกให้คุณเข้าใจง่ายที่สุด เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับเรื่องใหญ่กำลังจะมาอีกเพียบรอติดตามได้เลยดอกจันดอกจัน